อายุขัยแพะกี่ปี ดูอายุดูตรงไหน ดูยังไง แล้วแพะที่โตเต็มวัยเนี่ยอายุกี่ปี แล้วเราควรจะใช้แพะเนี่ยที่จะเป็นแม่พันธุ์นะ ใช้ได้ถึงกี่ปี วันนี้พ่อใหญ่สมพรจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่สมพรจากสวนผสมผสานบ้านจระเข้หิน แล้วก็ฟาร์มแพะและหญ้าหวานพิไลวันครับ วันนี้พ่อใหญ่สมพรจะมาเล่าให้ฟังครับว่าแพะเนี่ยมีอายุขัยกี่ปี ซึ่งผมบอกได้เลยว่าสำหรับชาวแพะมือใหม่นะ90%เลย ยังไม่มีคำตอบตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สมพรจะมาเล่าให้ฟังครับ ว่าเขามีอายุอยู่สูงสุดกี่ปี แล้วเขาโตเต็มวัยตอนอายุกี่ปี ดูอายุแพะดูตรงไหนดูอย่างไรเนาะแล้วก็สุดท้ายเราควรจะใช้เขาเนี่ยในการเป็นแม่พันธุ์เนี่ยไปจนถึงอายุเท่าไหร่ วันนี้พ่อใหญ่สมพรจะไม่มีคำตอบให้ดูครับ เช่นเดิมนะครับสำหรับทุกคลิปของพ่อใหญ่สมพรถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ สามารถที่จะแชร์เก็บไว้อ่าน แชร์ส่งต่อให้เพื่อน หรือแม้กระทั่งจะดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ดูภายหลัง ก็ไม่ได้ห่วงห้าม ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ครับ หรือจะเอาไปใช้ก็ยินดีครับ ถือว่าเราเป็นเกษตรกรด้วยกัน เรามาช่วยกันครับ ประเด็นแรกครับ อายุขัยแพะกี่ปี เฉลี่ย 15 ปีครับ เท่าที่ผมไปค้นข้อมูลมานะ ทั้งจาก Google ทั้งจากตำรากรมวิชาการเกษตร ทั้งจากเจอร์นอลเมืองนอก ผมบอกเลย จะมี 2 ตำราหลักๆ 1 อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 12-15 ปี 2 อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 15-18 ปี เพราะฉะนั้นครับ ผมก็เลยเอากลางๆแล้วกัน อายุเฉลี่ยอยู่ประมาณ 15 ปีเนาะสำหรับแพะ แล้วถ้าเทียบกับสัตว์ตัวอื่นที่อยู่ใกล้ๆเรานะ ใกล้เคียงแพะที่สุดก็เป็นแกะเนาะ แกะเนี่ยเหลือเชื่อครับ อายุน้อยกว่าแพะครับ อายุเฉลี่ยเพียงแค่ 10-12 ปีเท่านั้นเอง วัวล่ะ วัวก็อายุเฉลี่ย 18-22 ปี หมาก็อายุเฉลี่ยเนี่ยก็ 10-13 ปีครับ ก็ใกล้เคียงกับแกะนะ ก็ยังน้อยกว่าแพะนิดนึงนะ อันนี้ผมค้นจาก Google แล้วกันนะครับ ตำราอื่นก็มีนี้จากตรงนี้เท่าไหร่ พี่น้องชาวแพะของเราลองไปเซิร์ชกันดูได้ครับ คราวนี้เรามีกิจกรรมมาเล่นสนุกกันดีกว่าครับ เดี๋ยวรบกวนพี่น้องชาวแพะเราคอมเมนต์ใต้คลิปครับว่าแพะที่มีอยู่ในฟาร์มของเรานะครับ มีอายุสูงสุดเท่าไหร่ กี่ปีนะ แล้วก็เลี้ยงแบบไหนถึงอายุยืน ลองมาเล่ามาแชร์กันครับ ใต้คอมเมนต์คลิปได้เลยครับผม หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าแพะเราเนี่ยอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่15 ปี ต่อมาแล้วเขาโตเต็มวัยตอนอายุกี่ปี นะครับโตเต็มวัยเนี่ยตอนอายุประมาณ 2.5 ปีอันนี้เป็นเท่าที่พ่อใหญ่สมพรค้นข้อมูลแล้วก็สังเกตด้วยตัวเองนะครับ แพะสาวท้องแรกเนี่ยอาจจะยังตัวเล็กๆนะพอคลอดลูกออกมาปั๊บเนี่ยยังโตได้อีก พอท้อง2ก็ยังมีโอกาสโตได้อีกนะแม้แต่จะน้อยลงเขาก็ยังโตได้นะครับเท่าที่ผมสังเกตนะส่วนหลังจากท้อง3ไปแล้วนะครับซึ่งอายุเนี่ยก็โดยประมาณสัก2 ปีครึ่งเนี่ย โอกาสที่เขาจะโตน้อยมากนะผมดูแล้วไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับเต็มที่ก็แค่อ้วนขึ้นนะแต่ความสูงความยืดอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะผมก็เลย คิดว่า โตเต็มวัยสำหรับแพะนะไม่ว่าตัวผู้หรือตัวเมียก็อยู่ที่2 ปีครึ่งนะครับ ตัวผู้ก็เหมือนกันนะ2 ปีเนี่ยก็ยังโตนะแต่ว่าโตได้อีกนิดหน่อยแต่ระหว่าง 1-2 ปีเนี่ยโหทั้งใหญ่ทั้งล่ำก็อยู่ช่วงนี้แหละครับ 1-2 ปีแต่ถ้าไป2 ปีครึ่งแล้วเนี่ย โตไม่มากนะแทบจะไม่โตแล้วนะครับ ประมาณ2 ปีครึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยเริ่มหัดกินหญ้าเป็นต้นไปจนกระทั่งไป โตเต็มวัยนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ 2.5 ปีครับป่ะเราไปดูประเด็นต่อไปกัน ประเด็นนี้ผมจะพูดช้าๆและละเอียดนะครับ วิธีการดูอายุแพะดูยังไงนะบางคนเนี่ยไปซื้อแพะมาเห็นแพะตัวเล็กๆเขาก็จะบอกว่าแพะสาวจริงๆเนี่ยไม่ใช่แพะสาวนะตัวนั้นอาจจะเป็นแพะที่แคระแกนก็ได้ให้เราดูฟัน ดูอายุแพะนะดูฟันหน้าด้านล่าง ถ้ามีแต่ฟันเล็กๆเหมือนในรูปที่1นะครับแบบนี้ทั้งปากเนี่ย เขาเรียกว่าแพะยังไม่ผลัดฟัน หรือว่าแพะฟันน้ำนม อันนี้นะอายุจะไม่เกิน1ปีนะ ต่อมารูปที่2ถ้ามีฟันแท้หรือว่าไอ้ฟันที่ใหญ่ๆขึ้นมานะที่ผมทำสีแดงเอาไว้นะครับถ้ามี1คู่ อันนี้นะครับให้สมมุติได้เลยว่าอายุแพะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ปีโดยประมาณเนาะ ต่อมา รูปที่3ถ้าเกิดมีฟันแท้2คู่นะครับไอ้สีแดงๆเนี่ยแสดงว่าแพะน่าจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปีนะประมาณนี้แหละ แล้วก็ต่อมารูปที่4ถ้ามีฟันแท้3คู่ นะแพะก็จะมีอายุประมาณ3ปีไม่เกิน4ปี ต่อมา เป็นรูปที่5ถ้ามีฟันแท้4คู่แสดงว่าอายุ4ปีแต่ไม่เกิน5ปีนะแล้วก็รูปสุดท้ายครับ ในกรณีที่มีฟันจนเต็มปากเนี่ยอย่างเงี้ย สันนิษฐานได้เลยว่าแพะน่าจะอายุมากกว่า5ปีแล้วมากกว่าเท่าไหร่ล่ะมีวิธีสังเกตแบบนี้ครับ ถ้าเต็มปากพอดีพอดีนะครับบอกได้เลยว่าประมาณนี้แหละ4ปี5ปี6ปีแต่ถ้ามีแต่ฟันใหญ่ๆทั้งปากแล้วมีฟันบางอันเนี่ยเริ่มสึกเริ่มหลุดแสดงว่าจะไป 7-8 ปีแล้วนะให้เราสังเกตฟันแบบนี้นะ ทวนอีกครั้งนะครับ วิธีดูอายุแพะให้ดูฟันแท้ โดยการดูฟันหน้าด้านล่างนะครับ ให้สมมุติไว้เลยว่าฟันแท้1คู่คือ1ปี ถ้าฟันเต็มปากคือ 4-5 ปีแล้ว ถ้าฟันเต็มปากแล้วยังสึกหรือยังฟันหลออย่างเงี้ยเหมือนคนละครับ แสดงว่าแก่แล้วนะ ให้สมมุติไว้แล้วว่าจ้างจะ 7-8 ปีขึ้นไปแล้วแหละ ให้ดูตามนี้ครับผม ประเด็นสุดท้ายเลย เรารู้อายุขัยแพะแล้วครับ เฉลี่ย 15 ปี โตเต็มใบอยู่ที่ 2.5 ปี ดูอายุแพะ ดูฟันหน้าด้านล่างนะครับ ดูที่ฟันแท้นับจำนวนเอา มีกี่คู่ ประเด็นสุดท้ายครับ เรามาดูว่าแพะเนี่ย ควรจะใช้เป็นแม่พันธุ์ไปจนอายุเท่าไหร่นะครับ ตามธรรมชาติของแพะนะครับ เราจะเริ่มผสมพันธุ์เขาตอนอายุ 7-8 เดือน บางตัวก็จะเร็วขึ้นบ้าง บางตัวก็จะช้าบ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดการแล้วก็สุขภาพของแพะเนาะ อยู่ประมาณนี้ 7-8 เดือนเริ่มที่จะผสมพันธุ์ แล้วถ้าอายุ 8 ปีถึง 10 ปีเนี่ย ฟันจะเริ่มหลุด เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุประมาณนี้เราควรที่จะ ปลดระวางเขาแล้วเนาะ อย่าทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เลย เพราะว่าพอฟันเขาเริ่มหลอเนี่ยกินอาหารก็ได้น้อยเคี้ยวยากก็ยาก เดี๋ยวเขาจะรับอาหารได้ไม่พอ แล้วยังต้องไปตั้งท้องลูก โอกาสที่ลูกจะไม่โต ลูกจะไม่สมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งพอเขาทานอาหารได้ไม่เต็มที่แล้วเนี่ย ลูกออกมาจะไปดึงอาหารแม่ แม่ก็จะป่วยเอาอีกเนาะ เพราะฉะนั้นแบบนี้แหละครับ ผมถึงได้บอกว่าให้ใช้อายุแพะเนี่ยประมาณไม่เกิน 8-10 ปีนะ แต่ถ้าบางฟาร์มไหนที่มีเคล็ดลับมีวิธีที่ดีๆ เอามาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้ครับ ว่า ท่านมีฝีมือขนาดไหนเนาะ อย่างที่ผมบอกใครมีแพะอายุเท่าไหร่ เอามาแชร์กันนะ อย่างของผมเนี่ยผมฝีมือไม่ดีผมเลี้ยงได้ธรรมดา <laughs> นะจนกระทั่งตัวเต็มวัยประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูนะว่า ประมาณ 8-10 ปี แค่นี้ก็ต้องปลดแล้วเนาะ เอาละผมจะสรุปประเด็นสุดท้ายสั้นๆนะ ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับ 1. แพะอายุเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ 15 ปี 2. แพะ โตเต็มวัยอายุเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 2.5 ปีนะครับ 3. ดูอายุแพะดูตรงไหนดูอย่างไรนะครับ ให้ดูตรงฟันหน้าด้านล่างนะครับ ให้นับเลย 1 คู่คือ 1 ปี 2 คู่ 2 ปี 3 คู่ 3 ปี 4 คู่ 4 ปี ให้นับประมาณนี้เลยนะ จะได้ใกล้เคียงไม่โดนหลอก และก็ประเด็นสุดท้าย ควรใช้แพะขยายพันธุ์ไปเป็นแม่พันธุ์อายุเท่าไหร่นะ ก็จนฟันเขาเริ่มร่วงแล้วครับ เขาจะเริ่มกินอาหารได้น้อยลง ก็ประมาณ 8-10 ปี ควรจะปลดนะ ส่วนใครที่ฝีมือดีสามารถดูแลสุขภาพเขาจน 10 ปี 10 กว่าปียังให้ลูกยังแข็งแรงอยู่อย่างเงี้ยถือว่าฝีมือนะ เอามาแชร์กันใต้คลิปครับ สำหรับวันนี้พ่อใหญ่สมพรก็เป็นคลิปสั้นๆ กระชับเช่นเดิม วันนี้พ่อใหญ่สมพร สวัสดีครับ